มายาเสน่หา ตอนที่ 1 อาถรรพ์เลข 7 ออกอากาศวันพุธที่ 24 มีนาคม มนสิชากับชาคลี คู่สามีภรรยาที่แต่งงานกันมาแล้ว 7 ปี แต่ทั้งสองยังไม่มีลูกด้วยกัน แม้ว่าจะพยายามทุกวิถีทาง แต่ก็ยังไม่มีวี่แวว ยิ่งนานวัน แม้ความรักจะยังคงอยู่ แต่ความเครียดเรื่องธุรกิจของชาคลีที่ตอนนี้กำลังแย่ ไปจนถึงแม่ของทั้งคู่ไม่ค่อยจะลงรอยกัน ทำให้ชีวิตคู่สั่นคลอน ความวุ่นวายที่มีต้นทุนเดิมมาจากความพยายามแยกคนทั้งคู่ของบรรดาแม่ทั้งสองฝ่าย ที่ตั้งหน้าตั้งตาจะให้ลูกหย่ากันก็ว่าหนักแล้ว ตอนนี้ยังมีตัวแปรที่สองคือสวรสสาวใช้บ้านนอกที่เกิดถูกชะตากับเจ้านายหนุ่มคือชาคลีเข้าไปอีก เธอถือคติแอบชอบไม่ถือว่าผิด แค่คิดก็ฟินแล้ว โดยที่เธอไม่มีเจตนาที่จะเข้าไปฉกชาคลีมาจากอกของมนสิชาอย่างแน่นอน มนสิชาจึงเอ็นดูในความช่างพูดช่างคุยของสวรส ปัญหาหึงหวงเลยยังไม่เกิดขึ้น มายาเสน่หา ตอนที่ 2 เลิกเถอะแม่ขอร้อง ออกอากาศวันพฤหัสบดีที่ 25 มีนาคม ชาคลีตามไปง้อมนสิชาถึงงานศพป้าเธอที่จันทบุรี แต่กลับไปเจอเมียตัวเองอยู่กับภควัตทำให้ชาคลีลมหึงขึ้นหน้า เข้าทางจินตนาแม่ของมนสิชาที่อยากจะได้ภควัตมาเป็นลูกเขยจนออกนอกหน้า ถึงขั้นเรียกภควัตว่าลูกเขยในอนาคต แผนเข้าทางแม่ของภควัตได้ผลเกินคาด ส่วนชาคลีตอนนี้หนักหน่อย เพราะพ่อประสบอุบัติเหตุนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล จึงไม่มีเวลามาตามคุมเมีย แต่กลับเป็นโชคสองชั้นของสวรสที่พยายามทำคะแนนเข้ามาแทนที่มนสิชา โดยอาศัยความใกล้ชิดพิชิตใจเจ้านาย แต่ก็โดนมะลิ ป้าแท้ๆของเธอสกัดดาวรุ่งเตะตัดขาตลอด จินตนาที่อยากจะให้ลูกชายหย่า พอเจอแบบนี้จะว่าไง หนีเสือปะงูพิษหรือเปล่านะ และเมธินีที่เดินเกมแม่ไม่ปลื้มเขยปัจจุบัน และดันเขยใหม่ในอนาคตจะไหวไหม ติดตามชมได้ต่อในละครมายาเสน่หาทางช่อง 3